สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดขุมพลังเกราะเหล็กของกองทัพบกไทย รถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ นั่นก็คือ VT-4 Main Battle Tank หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอ็ม บี ที สามพัน ผลงานการออกแบบและผลิตจากประเทศจีน รถถังรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานเกราะธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์ใหม่ ที่ยกระดับศักยภาพการรบของไทยให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาค VT-4 ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท NORINCO จากจีนโดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นรถถังหลักยุคใหม่ที่มีทั้งอำนาจการยิง การป้องกันและความคล่องตัวครบถ้วนกองทัพบกไทยตัดสินใจจัดหารถถังรุ่นนี้เข้าประจำการตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และปัจจุบันมีจำนวนกว่า หกสิบ คันกระจายประจำการในหน่วยทหารม้าหุ้มเกราะหลายกองพันทั่วประเทศ มาดูกันในด้านอาวุธประจำรถถัง VT-4 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถบรรจุกระสุนได้สูงสุด สามสิบแปด นัด และมีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการยิง อีกทั้งยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังจากลำกล้องได้ ระยะยิงไกลสุดถึง ห้า กิโลเมตร ทำให้ VT-4 ไม่เพียงยิงใส่รถถังศัตรูได้อย่างรุนแรง แต่ยังโจมตีเป้าหมายป้อมปราการหรือเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำได้ด้วย นอกจากปืนใหญ่หลักแล้ว VT-4 ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมควบคุมระยะไกลเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากทหารราบและโดรนติดอาวุธ ความหลากหลายของอาวุธเหล่านี้ทำให้ VT-4 สามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการรบแบบประชิดหรือการยิงสนับสนุนจากระยะไกล ด้านระบบป้องกันรถถัง VT-4 ถูกออกแบบมาอย่างแข็งแกร่งตัวถังทำจากเกราะคอมโพสิตคุณภาพสูง เสริมด้วยเกราะระเบิดปฏิกิริยาเอรารุ่น เอฟ วาย สี่ ที่ช่วยป้องกันการเจาะเกราะจากกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูงและหัวรบจรวดต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุก จี แอล ห้า ที่สามารถยิงสกัดขีปนาวุธก่อนเข้าถึงตัวรถ ระบบตรวจจับเลเซอร์แจ้งเตือนเมื่อตกเป็นเป้าหมายของอาวุธนำวิถี และระบบป้องกันภัยนิวเคลียร์ชีวภาพเคมีครบถ้วนทำให้พลประจำรถมั่นใจได้ว่าจะรอดจากสนามรบที่เต็มไปด้วยอาวุธสมัยใหม่ ความทันสมัยอีกด้านหนึ่งคือระบบควบคุมการยิง VT-4 ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ประมวลผลขั้นสูง มีเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์กล้องตรวจจับความร้อนทั้งกลางวันและกลางคืน และกล้องเล็งแบบพาโนรามาสำหรับผู้บังคับการรถ สิ่งเหล่านี้ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ยิงได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย หรือขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ในด้านขุมพลัง VT-4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลัง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ความคล่องตัวเช่นนี้ทำให้ VT-4 เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วบนทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันพื้นที่ขรุขระหรือการลุยน้ำลึกถึง สี่ เมตร กองทัพบกไทยยังได้ร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ เพื่อพัฒนาระบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่สำหรับติดตั้งใน VT-4 สิ่งนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพการใช้พลังงาน ลดการพึ่งพาน้ำมัน และช่วยให้การทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในรถมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น หากเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นเก่าที่กองทัพไทยเคยใช้ เช่น เอ็ม หกสิบ เอ สาม จากสหรัฐอเมริกา หรือ ที แปดสิบสี่ โอ พลอตจากยูเครน VT-4 ถือว่าก้าวกระโดดไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องระบบป้องกันที่ทันสมัยกว่า การควบคุมการยิงที่แม่นยำกว่า หรือความสะดวกในการบำรุงรักษาที่ใช้เทคโนโลยีร่วมกับรถถังรุ่นใหม่ของจีน ในแง่ยุทธศาสตร์การมี VT-4 ประจำการทำให้กองทัพไทยสามารถยกระดับกำลังรบหุ้มเกราะได้อย่างแท้จริง ไม่เพียงพอที่จะปกป้องอธิปไตยแต่ยังสามารถสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการจัดหารถถังสมัยใหม่เช่นกัน การลงทุนใน VT-4 จึงไม่ใช่เพียงการซื้อยุทโธปกรณ์ แต่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงและศักดิ์ศรีของประเทศ รถถัง VT-4 จึงถูกยกให้เป็นราชันแห่งรถถังไทยในปัจจุบัน ด้วยพลังการยิงที่ดุดันการป้องกันรอบด้านระบบควบคุมที่ล้ำสมัยและขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยม ทำให้ VT-4 ไม่เพียงตอบโจทย์การรบในยุคปัจจุบัน แต่ยังสามารถปรับปรุงและอัปเกรดให้ทันต่อสงครามอนาคตได้ ดังนั้นเมื่อพูดถึงรถถังหลักอันดับหนึ่งของไทยณตอนนี้คำตอบเดียวที่ชัดเจนก็คือ VT-4 Main Battle Tank ขุมพลังเกราะเหล็กที่เป็นทั้งเกราะกำบังและหอกแหลมแห่งกองทัพบกไทย